เจียวจ้าวเจียวจ้าวเลยค่ะ กับออกเวลาถึงเวลาออกหากินแล้วเนาะค่ะ เหมือนกับลุกแต่เช้าท่านค่ะบางมื้อลุกแต่เช้าแต่ว่าเฮ็ดเวียกคาอยู่แล้ว แล้วเบิ่งเพื่อนๆเสียงจิ้งหรีดร้องเพราะว่ามาแต่เช้าแฮงเนาะค่ะ คนเฮานี่แหละค่ะ ถึงเวลาออกหากินก็นอนก็ตื่นอาบน้ำก็เตรียมตัวไปทำงานค่ะ พามาดูบรรยากาศแต่เช้าๆหมู่บ้านแต่เช้าค่ะ ตอนเช้าๆค่ะ ตื่นตอนเช้าๆก็ได้มาถ่ายแสงอาทิตย์แต่ถ่าย <laughs> หอยานฝนแห้งค่ะเบิดมือเบิ่งมื้อนี้ท้องฟ้าสีแดง เพราะว่าลุกแต่เช้าทันค่ะ ผมแม่นท้องฟ้าสีแดงสดใสมากเลยค่ะมื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิตกแฮงหรือว่าสิแดดเนาะเพราะว่าแต่ว่าฝนยังรินอยู่ค่ะ แต่เช้าๆเลยค่ะ อากาศธรรมชาติธรรมชาติบ้านเฮาเนาะค่ะ พามาฟังเสียงจิ้งหรีดร้องค่ะ สาดส่องขึ้นมาจากขอบฟ้าเนาะค่ะ สวยงามธรรมชาติบ้านบ้านเรานะคะ หาเบิ่งได้ยากเด้อค่ะเพื่อนๆหาดูได้ เสียงจิ้งหรีดร้องเนาะค่ะ ยากมากเลยค่ะ จ้า ยากมากเลยค่ะ จ้า นี่ยังบ่ค่อยชัดค่ะ ฝนรินนะคะฝนรินปรอยๆค่ะ ฝนรินทั้งคืนเลยค่ะเมื่อคืนค่ะ ตกตั้งแต่5 โมงตกแห้งช่วงใหม่ๆค่ะ ลุกแต่เช้าทันค่ะบางมื้อลุกแต่เช้าแต่ว่าเฮ็ดเวียกคาอยู่แล้ว แล้วเบิ่งเพื่อนๆเสียงจิ้งหรีดร้องเพราะว่ามาแต่เช้าแฮงเนาะค่ะแฮงแฮงเพื่อนๆกอไผ่ปกคลุมมาไว้เบิดล่ะคือสิได้ตัดออกตัดใบมันออกค่ะพริกเหลืออยู่3-4ต้นก็ดกค่ะดกเบิ่งธรรมชาติค่ะ สวยงามแบบธรรมชาติค่ะ ตกรินๆค่ะย่างออกมาสวนหลังบ้าน พามาถ่ายคลิปแล้วย่านบ่สวยงามแบบธรรมชาติค่ะ คนมักดอกไม้ <laughs> เหมาะแน่มาเห็นดอกหญ้ากะ สวยค่ะเบิ่งดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นค่ะ อากาศท่านพาเบิ่งตอนสายค่ะมื้อนี้ก็พามาเบิ่งตอนเช้าก็อาจสิเห็นลุกแต่เช้าทันค่ะบางมื้อลุกแต่เช้าแต่ว่าเฮ็ดเวียกคาอยู่แล้ว แล้วเบิ่งเพื่อนๆ เสียงจิ้งหรีดร้องเพราะว่ามาแต่เช้าแฮงเนาะค่ะบ้านพาเบิ่งตอนสายค่ะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งตอนเช้าก็อาจสิเห็นย้านฝนสิตกแฮงค่ะเห็นท้องฟ้าก็เลยมาถ่ายก่อนค่ะ กลัวค่ะก็บ่ได้มีโอกาสมาถ่ายค่ะ เบิ่งดอกหญ้า ธรรมชาติเนาะค่ะก็สวยคือกันค่ะดอกหญ้าสาดส่องขึ้นมาจาก ขอบฟ้าเนาะค่ะ สวยงามธรรมชาติบ้านบ้านเรานะคะ หาเบิ่งได้ยากเด้อค่ะเพื่อนๆหาดูได้ พอมาดึกๆก็มารินตลอดค่ะรินตลอดเบิ่ง เห็นดอกหญ้าก็งามงามค่ะ สวยงามแบบธรรมชาติค่ะ เจียวจ้าวเจียวจ้าวเลยค่ะ กับ ออกเวลาถึงเวลาออกหากินแล้วเนาะค่ะ เหมือนกับ สวยงามแบบธรรมชาติค่ะแห้งแห้งเพื่อนๆ กอไผ่ปกคลุมมาไว้เบิดล่ะ คือสิได้ตัดออกตัดใบมันออกค่ะ พริกเหลืออยู่ 3-4 ต้นยากมากเลยค่ะ จ้า ย้านฝนสิตกแฮงค่ะเห็นท้องฟ้าก็เลยมาถ่ายก่อนค่ะ ก็ดกค่ะดก เบิ่งธรรมชาติค่ะ เบิ่งกอไผ่น่าสิฝนแฮงค่ะ ฟังเสียงจิ้งหรีด เจียวจ้าวเจียวจ้าวเลยค่ะ กับ ออกเวลาถึงเวลาออกหากินแล้วเนาะค่ะ เหมือนกับหรีดฮ้อง เสียงไก่ขันค่ะ เสียงกาเสียงนกค่ะ บ้านพาเบิ่งตอนสายค่ะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งตอนเช้าก็อาจสิเห็นอิหยังบ่ค่อยชัดค่ะ ฝนรินนะคะฝนรินปรอยๆค่ะ ฝนรินทั้งคืนเลยค่ะเมื่อคืนค่ะ ตกตั้งแต่5 โมงตกแฮงช่วงใหม่ๆค่ะ นี่ยังบ่ค่อยชัดค่ะ ฝนรินนะคะฝนรินปรอยๆค่ะ ฝนรินทั้งคืนเลยค่ะเมื่อคืนค่ะ ตกตั้งแต่5 โมงตกแฮงช่วงใหม่ๆค่ะ แต่ถ่าย <laughs> เพราะย้านฝนแฮงค่ะเบิดมื้อ เบิ่งมื้อนี้ท้องฟ้าสีแดง เพราะว่าลุกแต่เช้าทันค่ะ บ่แม่นว่าถ้าแม่นลุกแต่เช้าก็ เห็นค่ะ ถ้าไปตื่นเช้าก็ได้เบิ่งค่ะแต่ ปกติก็ตื่นเช้าอยู่ค่ะแต่ว่าบางเทื่อก็วุ่นๆอยู่ในครัว เจียวจ้าวเจียวจ้าวเลยค่ะ กับ ออกเวลาถึงเวลาออกหากินแล้วเนาะค่ะ เหมือนกับหรีดฮ้อง เสียงไก่ขันค่ะ เสียงกาเสียงนกค่ะ กลัวค่ะก็บ่ได้มีโอกาสมาถ่ายค่ะ เบิ่งดอกหญ้า ธรรมชาติเนาะค่ะก็สวยคือกันค่ะดอกหญ้า เสียงจิ้งหรีดร้องเนาะค่ะ ลุกแต่เช้าทันค่ะ บางมื้อลุกแต่เช้า แต่ว่าเฮ็ดเวียกคาอยู่แล้ว แล้วเบิ่งเพื่อนๆ เสียงจิ้งหรีดร้อง เพราะว่ามาแต่เช้าแฮงเนาะค่ะ ยากมากเลยค่ะ จ้า นี่ยังบ่ค่อยชัดค่ะ ฝนรินนะคะ ฝนรินปรอยๆ ค่ะ ฝนรินทั้งคืนเลยค่ะ เมื่อคืนค่ะ ตกตั้งแต่ 5 โมง ตกแฮงช่วงใหม่ๆ ค่ะ กับธรรมชาติ ธรรมชาติบ้านเฮาเนาะค่ะ พามาฟังเสียงจิ้งหรีดร้องค่ะ เสียงจิ้งหรีดร้องเนาะค่ะ กับธรรมชาติ ธรรมชาติบ้านเฮาเนาะค่ะ พามาฟังเสียงจิ้งหรีดร้องค่ะ คนมักดอกไม้ <laughs> เหมาะแน่ มาเห็นดอกหญ้ากะสวยค่ะ เบิ่ง ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นค่ะ อากาศ นี่ยังบ่ค่อยชัดค่ะ ฝนรินนะคะ ฝนรินปรอยๆ ค่ะ ฝนรินทั้งคืนเลยค่ะ เมื่อคืนค่ะ ตกตั้งแต่ 5 โมง ตกแฮงช่วงใหม่ๆ ค่ะ บ้านพาเบิ่งตอนสายค่ะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งตอนเช้า ก็อาจสิเห็น ก็ดกค่ะ ดก เบิ่งธรรมชาติค่ะ ย้านฝนสิตกแฮงค่ะ เห็นท้องฟ้าก็เลยมาถ่ายก่อนค่ะ สวยงามแบบธรรมชาติค่ะ เจียวจ้าว เจียวจ้าวเลยค่ะ กับออกเวลา ถึงเวลาออกหากินแล้วเนาะค่ะ เหมือนกับแห้งๆ เพื่อนๆ กอไผ่ปกคลุมมาไว้เบิดล่ะ คือสิได้ตัดออก ตัดใบมันออกค่ะ พริกเหลืออยู่สามสี่ต้น เบิ่ง กอไผ่ กอไผ่น่าสิฝนแฮงค่ะ ฟังเสียงจิ้งหรีด หรีดฮ้อง เสียงไก่ขันค่ะ เสียงกา เสียงนกค่ะ เจียวจ้าว เจียวจ้าวเลยค่ะ กับออกเวลา ถึงเวลาออกหากินแล้วเนาะค่ะ เหมือนกับฝนยังรินอยู่เด้อค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็พามาเบิ่งท้องฟ้า หรือว่าบรรยากาศตอนเช้าๆ ค่ะ ดวงอาทิตย์ขึ้นแบบนี้ ย้านฝนสิตกแฮงค่ะ เห็นท้องฟ้าก็เลยมาถ่ายก่อนค่ะ ก็ดกค่ะ ดก เบิ่งธรรมชาติค่ะ นี่ยังบ่ค่อยชัดค่ะ ฝนรินนะคะ ฝนรินปรอยๆ ค่ะ ฝนรินทั้งคืนเลยค่ะ เมื่อคืนค่ะ ตกตั้งแต่ 5 โมง ตกแฮงช่วงใหม่ๆ ค่ะ เบิ่งพริก คือสิได้ตัดกอไผ่ข้างบนออกค่ะ แล้วเบิ่งพริกข่อย พริกข่อยหน่วยดกแฮง มีหยังบ่ค่อยชัดค่ะ ฝนรินนะคะ ฝนรินปรอยๆ ค่ะ ฝนรินทั้งคืนเลยค่ะ เมื่อคืนค่ะ ตกตั้งแต่ 5 โมง ตกแฮงช่วงใหม่ๆ ค่ะ กับธรรมชาติ ธรรมชาติบ้านเฮาเนาะค่ะ พามาฟังเสียงจิ้งหรีดร้องค่ะ แต่ทายค่ะ เพราะว่าย้านฝนแฮงค่ะ เบิดมื้อ เบิ่งมื้อนี้ท้องฟ้า ท้องฟ้าสีแดง เพราะว่าลุกแต่เช้าทันค่ะ บ่แม่นว่าเบิ่งพริก คือสิได้ตัดกอไผ่ข้างบนออกค่ะ แล้วเบิ่งพริกข่อย พริกข่อยหน่วยดกแฮง